สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาทำคลิป อ่านแบบไพ่ random ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะก็คือเราจะไม่ตั้งหัวข้อใดๆเลยนะคะ มาดูซิว่า ไพ่ จะเล่าเรื่องอะไรนะคะสื่อถึงเพื่อนๆ ก่อนอื่นขอเช็คพลังงาน ขอเช็คพลังงานคนที่เข้ามาชมก่อนนะคะ ขอเช็คพลังงานเราก็จะได้เล่าว่า ไพ่อยากเล่าเรื่องสื่ออะไรถึงทุกๆท่านนะคะเราอ่านไพ่ทุกคลิปทุกคลิปแบบ random นะคะเพื่อนๆดังนั้นไพ่อาจจะ ตรง หรือ ไม่ตรงก็ได้นะคะ ดังนั้นนะคะดูไพ่ดูแบบสบายใจดูแบบเพื่อความบันเทิงนะคะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าอะไรไม่ดีต่อใจไม่ต้องรับไป ส่วนอะไรดีๆเราก็ manifest รับ เป็นดวงของเรานะคะ ไพ่ตัวตนของคุณวันนี้ไพ่ Major Arcana ยังไม่ออกเปิดเพิ่ม วันนี้ถอดไพ่ออก สามใบไม่ออก หกใบไม่ออกไหนลองดูซิ ว้าว โอเคแต่ได้ความหมายแล้วแหละ คนที่เข้ามาดูวันนี้นะคะ คุณเป็นคนที่แบบมีความหวัง กับความรักของคุณมากอะ บางคนเนี่ย เพิ่งจะมีแฟนนะคะเพิ่งจะมีแฟนเพิ่งจะคบกันแล้วก็ หวังกับความรักนี้ค่อนข้างสูงมากเพราะเป็นหนึ่งเหรียญเนี่ย แต่สุดท้ายเนี่ยความรักมันเฟลอะ มันเป็นสามดาบนะคะสามดาบเนี้ย ถ้าคุณไม่มีใครอีกคนนึง เขาก็ต้องมีใครอีกคนนึงแต่ไพ่เหมือนฟ้องว่า คู่กรณีของเพื่อนนะคะ เขามีใครอีกคนหนึ่งรักนี้มันเป็นรักสามเศร้านะ หรือมากกว่าสามก็ได้นะคะแต่ว่าสรุปแล้วมันไม่สมหวัง เนี่ย มัน มันเหมือนตอนนี้เพื่อนๆกำลังเศร้าเศร้ากับความรัก นะคะ คราวนี้ไพ่เนี่ยน่าจะบ่งบอกถึงตัวเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนเป็นผู้ชายนะคะเพื่อนๆจะเป็นผู้ชายที่แบบใจดี ใจดีเป็นคนธาตุน้ำ อืมแล้วก็เป็นคนที่แบบ สร้างฐานะได้กับตัวเองแล้วพอสมควรเป็นคนที่มีความสุขแล้วแถมที่สำคัญเนี่ย คนธาตุน้ำเนี่ยพิจิกถ้าเกิดใครราศีพิจิกนะคะ คุณจะเป็นคนที่มีเซนส์มาก เห็นเท้า ราชาถือถ้วยไหมคะ เท้าเขาเนี่ยหยั่งเหยียบลงน้ำนะคะเนี่ย ดังนั้นเนี่ย คนธาตุน้ำเป็นคนที่มีเซนส์สูงนะคะเพื่อนๆจะสัมผัสอะไรได้ง่ายนะคะโดยเฉพาะราศีพิจิก กรกฎมีนนะคะคนธาตุน้ำ เพื่อนๆอ๋อเป็นคนที่ มีความสุขนะ แล้วก็พร้อมที่จะให้ความรักพร้อมที่จะให้ความหวังแก่ใครอ่ะใครที่เข้ามาในชีวิตเพื่อนๆเพื่อนๆอ่ะ จะจริงใจกับเขาเสมอนั่นแหละเออพอได้รักใครก็รักรักอย่างเต็มที่รักอย่างจริงจังนะคะ ให้ใครก็ให้หมดใจถ้าได้รักใครอ่ะนะอืมนี่เป็นอุปนิสัย เนี่ยพลังงานผู้ชายเข้ามาค่อนข้างโดดเด่นนะคะอืมไปชอบสาวไหนหนอ หรือ ไพ่อาจจะเป็น vice versa นะคะไพ่อาจเป็น vice versa อาจจะเป็น คุณก็ได้ที่รู้สึกแบบมีคนเอาความรักมาให้มอบความรักมาแล้วไม่ค่อยอยากได้อยากนิ่งๆอยากเฉยๆยังไม่พอใจ กับความรักที่ ที่มีคนเข้ามามอบให้อ่ะ อาจจะมีจีบๆกันแต่ว่าคุณคุณยังไม่ชอบแต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะชอบคุณมากอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เราอ่านแบบไพ่พลังงานกลับกันนะอาจเป็นไวเวอร์ซ่า บางคนก็มีคนมาจีบแหละแต่ไม่ชอบ ไม่ชอบคนเนี้ย หรืออาจจะไปชอบคนที่คนที่ไม่ชอบเรา นะแต่ตอนนี้ความรู้สึกความรักมันนิ่งนะคะดังนั้นพลังงานนะคะจะออกมาทั้งสองฝั่งทั้งหญิงทั้งชายนะคะ ความรู้สึกตอนนี้ก็คือหนึ่งมีอีกฝ่ายหนึ่งอะ ที่รักจริง พร้อมมอบให้ พร้อมทุ่มเทกับความรักนี้ แต่กลับไปเจอความรู้สึกที่มันแบบ สามดาบผิดหวังอะค่ะ เราไม่รู้ผิดหวังเรื่องอะไรแต่ว่ามีความผิดหวังแน่นอนเพราะสองใบนี้เกิดคู่กันเศร้าแน่นอนเลยค่ะ อือฮึ แล้วก็อีกหนึ่งพลังงาน อาจจะเป็นคนของคุณหรือเป็นความรู้สึกของคุณก็ได้ เอ่อมันรู้สึกว่ายังไม่ใช่อ่ะเหมือนเหมือนเหมือนรักเนี้ยมันมันขอดูไปก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ อ่าถ้าว่า จะรุดหน้าไปให้มันมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งมากกว่านี้หรือไปไกลกว่านี้ คุณยังไม่โออ่ะ นะ คุณขอดูก่อน นะ อ่าพลังงานดังนี้ดังนั้นวันนี้เราจะอ่านไพ่อะไรไพ่เปิดมาพูดถึงเรื่องความรักค่ะเราอ่านความรักนะ อ้าวไปต่อ ใครชอบดูไพ่เรื่องความรักไปต่อเลย ขอไพ่เล่าเรื่อง ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล่าเรื่องเนี่ยค่ะขอไพ่เล่าเรื่องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล่าเรื่องเนี่ยค่ะ ว้าว อ่า พลังงานหญิงขึ้นก่อน ใคร ใครที่เป็นผู้หญิงคะ เพื่อนๆคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ใช่ผู้หญิงแต่ว่ามีใจฝักใฝ่ อ่า มีนิสัยไปทางหญิงนะคะ อ่า พลังงานของเพื่อนขึ้นก่อน เราอ่านพลังงานของ เฟมินีนผู้หญิงนะ คุณอ่ะเป็นคนที่แบบรักใครรักจริง ค่อนข้างมั่นคงกับความรักนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่บอกเลิกคุณหรือทำไม่ดีสุดๆจริงๆอ่ะ คุณก็จะไม่เลิกอ่ะ คุณจะเป็นคนที่มีความอดทนต่อความรักมาก แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นคงในตัวเองสูงนะคะ เป็นคนธาตุดินนะ อืม ถ้าเกิดใครไม่ใช่ธาตุดินก็ดูได้แต่ว่าพลังงานธาตุดินขึ้นนะคะ ความรักเนี้ย อืม ไพ่ เล่าเรื่องต่อมาเลย กับที่เราเปิดในชุดแรกนะคะ เพื่อนๆคะ เพื่อนไปชอบคนที่เขาไม่ว่างใช่ไหม เจอสามไม้อีกแล้ว สามดาบสามไม้นะคะ ไพ่ล้อบอกมาว่าเพื่อนไปชอบคนที่เขาไม่ว่างอ่ะ คนที่เขามีเจ้าของอ่ะ ถ้าเกิดเขาไม่ได้มีเจ้าของก็คือเขาก็ไม่ได้คบกับเพื่อนคนเดียวน่ะ ขณะที่จีบเพื่อนด้วยก็จีบคนอื่นด้วยนะคะ หรือถ้ามันแย่ไปกว่านั้นก็คือเขามีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ แต่ตัวเพื่อนดีนะ เพื่อนๆเป็นคนที่ เป็นคนฐานะดีด้วย มีความมั่นคงในตัวเองสูง อือฮึ แล้วก็เป็นคนรักจริงด้วย ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความ ความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้วใช่ไหมคะ แสดงว่าคนที่เข้ามาดูนะคะ ความรักของเพื่อนนะคะ มัน มันเหมือนไม่ได้คุยกันแล้วไหมตอนเนี้ยนะคะ ไม่ได้คุย ไม่ได้เจอ ไม่ได้เจอกันแล้วนะคะ มันจบไปแล้ว หรือได้คุยกัน แต่ว่า ความสำคัญ ไอ้ความสัมพันธ์ อ่า คอมมิตเมนต์ ไม่ ไม่เหมือนเดิมแล้วอ่ะ เหมือนมันจบไปแล้วนะคะ อือฮึ แต่ตอนนี้นะคะ ก็คือเพื่อนๆเหมือนเพื่อนปล่อยอะ ปล่อยให้เขาอะกลับไปอยู่กับครอบครัวของเขาอะ หรือไปอยู่กับคนที่ ที่เขารักอะนะคะ เพื่อนก็ไม่รั้ง เมื่อรู้ว่า เอ่อ เขามีคนของเขาแล้ว เพื่อนก็ปล่อยไปเลย ปล่อยให้มันจบไป แล้วให้เขาไปอยู่ ไปอยู่ครอบครัวของเขาเหมือนเดิมนะคะ ตอนที่เขามาจีบเพื่อนๆเขาอาจจะบอก หรือไม่บอก หรือโกหกว่าเป็นโสดก็ได้พอเพื่อนมารู้ทีหลังอ่ะเพื่อนก็จบไปเลย แล้วก็ปล่อยให้เขาไปอยู่ครอบครัวของเขานะคะแล้วเพื่อนก็ใช้ชีวิตแบบ สุขสุขโสดโสดอยู่คนเดียวนิ่งๆแต่ตอนนี้พลังงานก็แบบเหมือนอืดๆเหนื่อยๆเฉยๆนะคะ แต่ก็พูดถึงแล้วเพื่อนๆไม่ได้ขาดแคลนอะไรเลย ในเรื่องทรัพย์ภายนอกนะคะแต่เพียงแค่ว่าอาจจะ ผิดหวังเรื่องความรักนะคะ แล้วก็ตอนนี้รู้สึกเหมือนอยากอยู่คนเดียวด้วยซ้ำนะคะ อ่ะอันอีกพลังงานหนึ่งสำหรับพลังงานหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณกับแฟนคุณแฟนนี่หมายถึงว่าคนที่แต่งงานเป็นครอบครัวนะคะเพราะว่าไพ่ความสัมพันธ์ความเป็นครอบครัวขึ้นนะคะ ถ้าใคร ที่มาดูแล้วมีคู่รักแบบแต่งงานแล้ว อยู่ร่วมกันเป็นจิตจลักษณะแล้วนะคะ คุณอาจจะ จับได้ว่าแฟนคุณนอกใจ เล็กๆน้อยๆแอบมีเล็กมีน้อยนะคะ แล้วแล้วคุณก็รู้พอรู้เสร็จก็เหมือนคุณให้คำขาดว่า ให้ไปจบให้ไปเลือกนะทำไมอย่างนั้นนะเออตาย ตุยแน่ ฉันเอาตุยแน่เพื่อนๆอาจจะขู่อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ มันเหมือนทุกอย่างมันเคลียร์มันจบไปแล้วปัญหาเรื่องไม่ดีต่างๆนะคะ มันก็ทำให้เพื่อนๆเนี่ยกลับกลับมาอยู่ครอบครัว อ่า มือที่สามก็มีเพราะเขาไม่ได้จริงจังอะไรเขาอาจจะเล่นๆอาจจะเป็นกิ๊กอะไรเงี้ยหรือแอบคุยกันในออนไลน์แบบเล่นๆแล้วเมื่อจับได้มันก็ขู่ว่า ไปจัดการนะไม่งั้นเธอตาย เอ้ยต้องบอกเธอตุยใช้คำว่าตายไม่ได้ <laughs> นะคะอ่ะโอเค ความรักมันก็เลยกลับมาแบบเป็นคู่รักสมบูรณ์แล้ว ทำไมถึงอ่านความหมายอย่างนี้เพราะว่าราชินีเหรียญนะคะ เราบอกได้เลยก็คือ เขาเป็นหนึ่งอะยังไงยังไงเขาก็ต้องเป็นผู้ที่ถูกเลือกอะ ถ้าไพ่ขึ้นมาในราชินี เหรียญนะ ไม่ว่าจะเกิดกรณีมาก่อนมาหลังหรืออะไรก็ช่าง คุณจะเป็นผู้ที่ถูกเลือก อือฮึ อ่าพลังงานผู้ชาย ขอขยายอ่านพลังงานผู้ชายหน่อยเพราะว่ามีพลังงานผู้ชายขึ้นมาด้วย ขอพลังงานผู้ชายหน่อยค่ะ Nine of Pentacles ว้าว อือฮึ โห พลังงานผู้ชายนะคะ ตัวคุณไปชอบคนที่มีเจ้าของอะ หรือไม่ว่างหรือไม่โสด นะคะ ถ้าว่าไม่ว่างไม่โสด เขาก็จะต้องติด คอมมิตเมนต์ อะไรที่ที่มันเป็นที่เขาออกออกมาจากสภาวะนั้นได้ยากนะ ไม่อยากบอกว่าคุณไปชอบแม่ชีเลย ไปชอบแม่ชีแล้วต้องบอกเฮ้ย เธอต้องสึกมาแต่งงานกับฉันนะนี่ เออ มันมีไหมกรณีนี้ อ่าฮะ เพราะว่าไพ่แบบ ไพ่ไพ่ตัวนี้เป็นเป็นไพ่เหมือน เหมือนผู้หญิงคนนี้ถูก save เอาไว้อะเออถูก save เอาไว้ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะ <laughs> อ่าฮะ แต่น้อยนะ ถ้าถ้าเราจะอ่านเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณเรื่องว่า เอ่อเพื่อนผู้ชายคะ ถ้าเพื่อนผู้ชายมาดูแล้วตั้งแต่ฟังมาเนี่ยเขาคงมันตรงกับเรื่องของคุณนะ คุณไปชอบคนที่แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครอง เออเป็นคนที่ถ้าบุญบุญไม่ถึงเข้าถึงได้ได้ยากมาก ดวงเหมือนดวงนักบวช ดวงผู้หญิงคนนี้เหมือนดวงแบบแม่ชี เหมือนคนที่จะแบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ห่วงก็แล้วกันอ่ะสรุปอย่างนี้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ห่วงห่วงผู้หญิงคนนี้ก็แล้วกันนะคะ เอ่อ เขาอาจจะเฉยเมยกับคุณไหม นะคะ จีบยาก จีบติดยาก ถ้าไม่จีบติดยากก็อยู่ไกล สานสัมพันธ์ได้ยาก อะไรประมาณนี้ค่ะ มัน มันมีอะไรที่เป็นอุปสรรคไปหมดสำหรับความรักของคุณนะคะ หรือถ้าอ่านแบบแนว toxic เลย คือเขามีคนอีกคนหนึ่ง นะคะ แต่ไพ่จะบอกไปทางด้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์และวิญญาณนะคะ คือดวงผู้หญิงคนที่คนรักเนี่ยเขาเขาเป็นคนดวงสูงอะดวงสูงดวงใหญ่ เป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยล้อมรอบคอยดูแลรักษาเขานะคะ ชีวิตของเขาเนี่ยใครจะเข้าถึง ก็ได้ยาก หรือจะเป็นแค่การพูดคุย การพูดคุยก็เข้าถึงได้ยากถ้าเกิดเขาไม่เปิดนะ คือพูดคุยกับเขาอะไม่ เข้าถึงเขาไม่ได้อะอือฮึ เพราะเขาจะชอบใช้คำศัพท์สูง <laughs> นะ โอ้น่าสนใจสำหรับพลังงานผู้ชายขอเปิดเพิ่มนะคะ ไพ่อาจเป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะเพื่อนๆเนื่องจากเราเปิดไพ่พลังงานรวมนะ ถ้าเกิดว่า ใครที่เป็น feminine แล้วก็ คุณเนี่ยเป็นคนที่แบบ รักษาศีลพรหมจรรย์อยู่คนเดียวแล้วก็มีคนมาจีบคุณแต่คุณไม่อยากคบด้วยอันนี้ก็เป็นคุณก็ได้นะ ขอไพ่ขยาย วาย ทำไมต้องไว้ไพ่สองถ้วยไพ่ดีจะตายคุณเอ้ย โลกนี้มันไม่มีคำว่าบังเอิญอ่ะเออ จริงๆแล้วเนี่ยทำไมเราถึงมาหลงไหลศาสตร์การเปิดไพ่เพื่อนดูสิ พอวางได้ตำแหน่งนะ มันเป็นอะไรที่แบบแมทกันมากเพื่อนขามีมีทวิมเฟมไหมที่เข้ามาดูอาจจะเป็นเพื่อนๆพี่น้องชาวแสงทวิมเฟมนะคะที่เข้ามาดูเพราะว่าไพ่รันคู่เกิดขึ้นนะคะอือฮึ โอ้โห รักของคุณนะคะเป็นรักที่แบบเป็นวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์นะ นะคะ แล้วคุณเป็นคู่บุญบารมีกันคู่บุญบารมีแบบเป็นทวิมเลยนะคะไม่ไม่ใช่คู่บุญบารมีธรรมดานะ อ๋อทำยังไงดีอ่ะ คุณเป็นเนื้อคู่กันอะ อือฮึ ถ้าในกรณีนี้ขออย่าได้ว่า มีใครคนใดคนหนึ่งติด commitment เลยหรือถ้าติด commitment คุณต้องเคลียร์ commitment เก่า ให้หมดนะ นะคะไม่ว่าจะเป็นคู่ คู่แบบไหนเป็นแฟนแบบไหนอ่ะคุณต้องเคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้ใสทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายนะคะ ดวงจิตวิญญาณก็ถึงจะได้มาอยู่คู่กันบางครั้งทวิมก็ก็มีเยอะนะคะคู่ทวิมก็คือต่างคนต่างมีครอบครัวมาก่อนคือไปเจอทวิมฟอมาแล้วถึงจะมาเจอทวิมตัวจริง แล้วก็ต้องผ่านอุปสรรคผ่านศีลธรรมผ่านอะไรค่ะ จนเข้าถึงจิตวิญญาณแล้วก็ผ่านความรักแบบไร้เงื่อนไขถึงจะได้ มา reunion กัน นะคะ ของคุณเนี่ยน่าจะเป็นช่วงนี้แน่ๆเลยคุณสับสนไหม อ่าฮะพลังงานอ่านไพ่ค่อนข้างแน่นค่อนข้างแข็ง อือฮึเพราะว่าพลังงานของคุณเป็นพลังที่แบบ ไม่ใช่ของคนธรรมดาน่ะ มิน่าทำไมถึงเดทเด็กก็ขึ้นมา ล้อด้วยอืม แล้วคุณเป็นนักคู่กันนะไพ่สวยมากเลย เพื่อนๆค่ะ อ่าตอนนี้ถ้าเกิดว่า คนรักของคุณไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เขานิ่งเขาเงียบไป ขอให้เพื่อนรู้เอาไว้นะคะมันเป็นช่วงที่เขาอ่ะต้องฮีลวิญญาณของเขา อือฮึ เขาอาจจะมีปัญหาอะไรแล้วไม่บอกคุณนะ ถ้าเกิดว่าช่วงเนี้ย แฟนของคุณเขาเงียบไป นะคะ ขอให้คุณน่ะ เชื่อมั่นว่าถ้าเป็นคู่แท้ยังไงก็ไม่แคล้วกันยังไงต้องกลับมาคบกันนะคะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เขาต้องฮิว ไปเคลียร์บางสิ่งบางอย่างภาระของเขาที่มันมีนะคะ เพราะว่าคู่รักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เนี่ย คือศีลศีลเขาต้องดีนะอืมแล้วการลักลอบได้เสียกันหรือเป็นชู้นี่ไม่มีนะคะสำหรับสำหรับคู่จิตวิญญาณแท้นะคะ ไพ่สวยขอไพ่ขยายหน่อย ขอไพ่ขยายหน่อยขอไพ่ขยายสรุป สามใบเนี่ยค่ะดูดิพงไพ่ตกหมดเลย อาถรรพ์อาถรรพ์ ว้าว The Empress ขอไพ่สรุปสามใบ โอ้โห เพื่อนๆคะ จากนี้ไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะ ทั้งคนที่ ถึงไม่ใช่พลังงาน twin flame เป็นพลังงานคู่รักทั่วๆไป ไม่ว่าจะเป็นแบบ soulmate ก็ดีหรือจะเป็น karmic ก็ดีนะคะเพื่อนๆคุณเนี่ย ถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงเป็น feminine หรือ เป็นเพศทางเลือกแต่มีจิตใจฝักใฝ่ในด้านผู้หญิง คุณนะคะจะเป็นผู้ที่ถูกเลือก นะคะ เพราะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำหนดมาแล้วว่าคุณกับเขาเน่ะเป็นเนื้อคู่กันนะคะ แต่ว่า แต่พลังงานผู้ชายนะต้องใส่ความพยายามนะคะ เนี่ย ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายคุณเข้ามาดูเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณรักผู้หญิงคนนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะคุณต้องใส่ความพยายามมากๆนะ เพราะว่าเฟมิลีนเนี่ยเขานั่งบนบัลลังก์แล้วแหละ แต่คุณไม่จีบเขาคุณไม่ทุ่มคุณไม่ได้แน่คนคนนี้อ่าฮะพลังงานผู้หญิงเขา เป็นดวงวิญญาณที่ทรงพลังอะนะ ถ้าเกิดพูดถึงภูมิธรรมหรือว่าทางโลกอะไรเนี่ยเขาก็เจริญพัฒนามากกว่าคุณอะ ดังนั้นเพื่อนๆผู้ชายที่เข้ามาดูอุปสรรคใดๆที่เกิดขึ้นถ้าเกิดคุณรักคนคนนี้คุณต้องพยายาม นะคะ และคุณก็เป็นเนื้อคู่กันด้วย นี่คุณเป็นเนื้อคู่กัน นะถ้าคุณรักเขาคุณทุ่มเลยนะคะมีปัญหาอะไรก็เคลียร์ให้มันเสร็จแล้วค่อยกลับมา คบหากันนะคะให้มันถูกต้องเนาะ อืมส่วนไพ่สรุปบอกว่าไพ่พลังงานผู้หญิงถ้าเกิดเพื่อนเพื่อนเพื่อนผู้หญิงเพื่อนเพื่อนไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะว่าแค่เพื่อนๆอยู่ดีๆอยู่ที่สวยทำตามหน้าที่ของเพื่อนๆนะคะ ทุกอย่างก็จะสำเร็จทุกอย่างก็จะได้มานะคะ เหมือนโลกเนี้ย มันเป็นของเพื่อนๆ เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังเข้าข้างเพื่อนๆแล้ว ไม่ว่าเพื่อนๆจะเจ็บปวดผ่านอะไรมาก็ตามที หรือว่าเจออะไรก็ตามทีนะคะ ให้เพื่อนรู้เลยว่านิ่งๆเอาไว้เนี่ยค่ะเนี่ย ไพ่สี่เหรียญนะคะ ดังนั้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างความมั่นคงใดๆก็แล้วแต่กับความรักนี้นะ มันจะเป็นของเพื่อน ถ้าเพื่อนที่เขาเลือก เขาก็จะเลือกเพื่อนๆนะคะ twin flame ถ้าเป็น twin flame คุณ ช่วงที่ separate กัน ก็ไม่ต้องซีเรียส ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวคุณก็จะได้กลับมา reunion กันนะคะ เพราะคุณเป็นที่รักของเขาเสมอนะ อ่าวันนี้จบสวยๆไพ่ให้อ่านพลังงานความรัก วันนี้พลังงานหลากหลายนะคะเออเป็นเป็นความรักที่แบบ หลายหลายพลังงานอะนะคะ แต่ที่ชัดๆเนี่ยก็เหมือนที่เราอ่านนั่นแหละค่ะ แต่สรุปแล้วสุดแล้วก็คือคุณจะมีความสุขที่สุดนะคะ และวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อน ขอให้คุณสมหวังกับความรักนะคะสำหรับวันนี้ช่องยิปซีเพื่อนคุณต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ